วันนี้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ บุกจับโจรทุบกระจกรถขโมยของ ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนใกล้ตัวเลย วันนี้นะครับผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ บุกจับโจรทุบกระจกรถขโมยของ เพื่อนผมโดนนะ แต่ว่าวันที่ไปจับอะผมไปด้วย ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนใกล้ตัวเลย เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดนทุบประมาณตอนทุ่มสิบ หน้าเซเว่นใกล้ๆวัดพันท้าย จังหวัดสมุทรสาคร คนร้ายทุบกระจกที่ฝั่งทางด้านคนขับ แล้วก็ขโมยของที่เบาะ ทางฝั่งผู้นั่งทางด้านซ้ายนะครับ ของที่หายไปก็คือกระเป๋าสะพายนะครับ ในข้างในนั้นก็จะมี iPad Air AirPods กระเป๋าตังค์ แล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งนะครับ รวมมูลค่าของในกระเป๋าก็หลายหมื่นอยู่นะครับ ก็อาจจะเกือบแสน เบื้องต้นก็ได้เข้าไปทำการแจ้งความที่สน.บางน้ำจืดนะครับ ก็ทางตำรวจเองก็เข้ามาตรวจสอบลายนิ้วมือเก็บหลักฐานนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากเพื่อนผมค่อนข้างเครียดแล้วก็นอนไม่หลับครับ ก็วันถัดมาก็เลยใช้แอป Find My ของ Apple เนี่ยตามหาตำแหน่งสุดท้ายของ iPad แล้วก็ AirPods นะครับ แต่ว่าไอตัว iPad เนี่ยเป็นรุ่น Wi-Fi ทำให้ตำแหน่งมันไม่อัปเดต แต่ว่าในตัว AirPods เนี่ยมันมีการใช้งานทำให้มีตำแหน่งอัปเดตส่งมาให้ในแอป Find My ของเพื่อนผมเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราดูกล้องวงจรปิดกันครับ ก็คอยเปิดแอป Find My เช็คตำแหน่งของ AirPods อยู่ตลอดเวลาครับ ก็มีการเปิดใช้งานอยู่ตลอดเวลา แต่ณเวลานั้นน่ะตัว AirPods อยู่แถวสาทรนะครับ พวกผมก็นั่งรอลุ้นกันว่าเขาจะกลับมาที่หอพักในคืนนั้นไหม พวกผมก็รอกันอยู่หน้าหอพักจนเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งครับ ก็ตัว AirPods เองก็มีการเคลื่อนไหวกำลังเดินทางมุ่งหน้ากลับมาที่หอพักครับ พวกผมก็เลยประสานงานนะครับ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ให้ทางตำรวจเนี่ยรับทราบ หลังจากนั้นไม่นานครับ เวลาประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีครับ ผู้ต้องสงสัยก็กลับมาที่หอพักนะครับ หลังจากผู้ต้องสงสัยมาถึงหอพักไม่นานนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบูรณะนะครับ ก็มาถึงหอพักนะครับ มาค่อนข้างไวเลยไม่ถึงสิบห้านาที จากนั้นเราก็เปิดกล้องวงจรปิดนะครับ ยืนยันลักษณะนะครับ ห้องของผู้ต้องสงสัย แล้วก็ตำแหน่งของตัว AirPods เนี่ยให้ทางพี่ๆตำรวจดูนะครับ พี่ๆตำรวจเองก็อธิบายนะครับ ว่าเขาไม่สามารถบุกจับ ผู้ต้องสงสัยได้ในทันทีนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีหมายจับนะครับในยามวิกาล ก็จะเป็นการเข้าไปไกล่เกลี่ย แล้วก็เข้าไปสอบถามนะครับ ว่าได้กระทำผิดจริงหรือเปล่า พวกผมก็ได้ทำการขออนุญาตเจ้าของหอพักนะครับ เพื่อขออนุญาตขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเคาะห้องผู้ต้องสงสัยนะครับ พร้อมกับตัวแทนเจ้าของหอพักแล้วก็พี่ๆตำรวจครับ พอผู้ต้องสงสัยเปิดประตูออกมานะครับ พี่ๆตำรวจก็เข้าไปสอบถามครับว่าได้กระทำผิดจริงไหม ได้ไปทำการทุบรถและขโมยของมาหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นตอนแรกผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ให้การปฏิเสธนะครับ ว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า เพื่อนผมเนี่ยก็ยื่นหน้าขึ้นไปแล้วก็เห็นกระเป๋าของตัวเองครับ วางอยู่เลยครับผมก็ชี้เลยนั่นกระเป๋าผมนะครับ หลังจากนั้นก็พี่ๆตำรวจก็เลยเริ่มที่จะสอบถามมากขึ้นนะครับ ตัวเพื่อนผมเองก็กดเจ้าตัวไฟล์ไมล์นะครับ ให้ตัว AirPods ดังนะครับ ก็มี AirPods อยู่จริงๆครับผม ของที่พบนะครับ ก็จะมีกระเป๋าตังค์นะครับ AirPods กระเป๋าสะพาย นะครับ แค่นั้นเอง สาม อย่าง ส่วนเงินสดบัตรทุกอย่างนะครับ หายหมดแล้ว แล้วก็ตัว iPad เองก็ หายเหมือนกันนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ